ครับตามที่ว่าผมถูกกล่าวโจมตีทางสื่อทีวี สื่อโซเชียล ทุกอย่างนะครับ มันเป็นผลการปฏิบัติของผมตั้งแต่ก่อนที่จะถูกโจมตีนะครับ ผลการปฏิบัติหมายถึงมันจะต้องเกิดก่อน มันสร้างกันไม่ได้นะครับ มันมีบันทึกการจับกุม มีผลคดี มีสำนวนการสอบสวน โดยเฉพาะคดีความมั่นคง มันมีขั้นตอนการปฏิบัติ พนักงานสอบสวนคดีความมั่นคงทุกนาย เป็นพนักงานสอบสวนโดยคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ การที่จะทำคดี คดีหนึ่งจากคดีทั่วไปเป็นคดีความมั่นคง มันจะต้องมีความเห็นจากผู้กำกับโรงพักในอำเภอ และก็ทหารในพื้นที่เขาเรียกว่าสามฝ่าย ร่วมพิจารณาว่าเป็นคดีความมั่นคงไหม เมื่อเป็นคดีความมั่นคง ชุดพนักงานสอบสวน คดีความมั่นคงถึงจะเข้าไปร่วมทำการสอบสวน หลังจากนั้น พื้นที่สามจังหวัด เรามีกฎหมายพิเศษนะครับ หนึ่ง กฎอัยการศึก สอง พลก.ทำไมเราต้องมีกฎอัยการศึก ทำไมต้องมีพลก.เพื่อให้ความเป็นธรรมกับประชาชนที่ถูกกล่าวหา โดยยังไม่มีพยานหลักฐานชัดเจน เราต้องนำตัวเข้าสู่กระบวนการตรงนี้ กฎอัยการศึกเจ็ดวัน ต่อด้วยพลก.หลังจากนั้นถึงจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อนำไปสู่การออกหมายจับครับ แค่นี้ครับ